รีวิวห้างดังครับ ให้คะแนนเต็มสิบครับ ห้าดาวไปเลยครับ สายอวยครับ มี one stop service ครับ มีครบทุกอย่างครับ Full option ครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ฝากห้างดังแถว รามคำแหงด้วยนะครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ รูปภาพครับ บรรยากาศดีครับ Thank you so much. I review for department store. I speak English with Thai mixes. Thank you so much for one minute. Thanks a lot.